สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเจอ Responsive Admin Dashboard นะครับด้วย Bootstrap ห้า สวยๆ แบบนี้นะครับ ก็ จะเอามาทำเป็น Dashboard ในเว็บแอปด้วย Apps Script ได้อย่างไรนะครับ เราก็เข้ามาที่ลิงก์ GitHub ที่เขาแชร์ไว้นี่แหละนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ CodeSword นะครับได้แชร์โค้ดสวยๆมาให้เราได้ไปพัฒนาต่อนะครับ ผมจะเริ่มจากไปที่ไฟล์ index นะครับ เสร็จแล้วก็ ทำการ Copy นะครับไปที่ raw Ctrl A Ctrl C นะครับ จากนั้นก็มาที่ index ของเรานะครับ เราก็วางลงไปแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาที่โค้ดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่ script เจ เอส นะครับ ตรงนี้ไม่เยอะเราก็ Copy แบบนี้ได้เลย Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ เจ เอส นะครับ แล้วก็วางลงไปแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับไปที่ style ซี เอส เอส นะครับ ไปที่ raw นะครับ Ctrl A Ctrl C แล้วก็ไปที่ ซี เอส เอส นะครับ วางลงไปในสไตล์แบบนี้นะครับ จากนั้นก็บันทึกได้เลยนะครับ เมื่อวางครบทั้ง สาม ไฟล์ แล้วก็ทำการทดสอบ พอทดสอบเสร็จนะครับ เราก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ จากนั้นก็ ลองกดดูนะครับว่าหน้าตาเว็บเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับอ๋อเรายังไม่ได้ ทำเป็นเว็บแอปตรงนี้นะครับ โทษทีนะครับ โอเคทำให้ใช้งานได้ก่อนนะครับ ให้สิทธิ์เข้าถึง เลือกอีเมลนะครับ ขั้นสูง แล้วก็ไปที่อนุญาตครับ เมื่อกดอนุญาตเสร็จก็เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามา refresh ดูหน้าตาใหม่ครับ เรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เชื่อม เจ เอส กับ ซี เอส เอส นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาเพิ่ม include นะครับ ซี เอส เอส เข้าไปนะครับในไฟล์ index ของเรานะครับ บนสุดเลย นี่ครับ link style เนี่ยนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นข้างล่างนะครับ เจ เอส นะครับ ตรงนี้เราก็วางเหมือนกัน เปลี่ยนเป็น จาก ซี เอส เอส ก็เป็น เจ เอส นั่นเองนะครับ แล้วก็กดปุ่มบันทึกครับนี่นะครับ บันทึกเสร็จเดี๋ยวเรามาดูผลงาน Apps Script นี่สวยงามมากเลยนะครับ ขาดแต่รูปนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอารูปใส่นะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะคลี่ออกมานะครับ มีเมนูย่อยด้วยนะครับนี่เวลาเอาเมาส์ชี้จะมีแถบสีน้ำเงินด้านซ้ายมือนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ คลิกนะครับปิดนะครับ แล้วเราก็จะได้ใช้พื้นที่เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มล็อกเอาตรงนี้ นะครับเราก็เอาพัฒนาไปพัฒนาต่อนะครับ สร้างเป็นเมนูต่างๆนะครับ คลิกแล้วก็เปลี่ยนหน้านะครับ ก็ถือว่านะครับเป็น dashboard template สวยๆนะครับ ที่เราสามารถไปพัฒนาต่อนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ Credit ให้กับ crossword ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับสวยงามแล้วก็มีประโยชน์มากครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ